Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que, quiere que la haga sude, quiere que la haga sude, quiere que.
อ่านะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว เอช ดี เอ็ม ไอ Video Capture นะครับ อันนี้ผมซื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บวกค่าส่งแล้วอยู่ที่ สองร้อย นะครับ ตัวนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ ก็คือตัวที่เราไว้ใช้ในเรื่องของภาพเข้านะครับ ก็คือพวกกล้องเอากล้องเข้ามาใส่ในตัว โอ บี เอส นะครับ แต่บางท่านอาจจะใช้ในเรื่องของตัวโปรแกรมไม่ว่าจะเป็นตัวโปรแกรม DroidCam นะครับ หรือ Power Mirror แต่ สองตัวนี้เนี่ยมันติด license นะครับ มันจะปวดหัวนิดนึงนะครับ ในเรื่องของตัว license ของตัวโปรแกรมมัน แต่ตัวนี้จะส่งสัญญาณภาพอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ คูณ สี่ร้อย ก็พอใช้ได้นะครับ เวลาเราดูในแท็บเล็ตนะครับ หรือในโทรศัพท์หรือโน้ตบุ๊กก็ภาพก็ชัดอยู่นะครับ ทีนี้สิ่งที่เขามีมาให้ก็มีแค่เท่านี้นะครับ ก็มีแค่คู่มือการใช้นะครับ จะเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ ก็ลองแปลกันดู ส่วนวิธีใช้ผมทำวิดีโอให้ละนะครับ คือเวลาใช้เนี่ยเราก็ไปต่อกล้องนะครับ กล้องโทรศัพท์หรือกล้องถ่ายรูปนะครับ แล้วต่อสัญญาณภาพที่เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ เข้ามาที่ช่องนี้นะครับ แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปเสียบในช่อง ยู เอส บี เท่านี้ครับ แล้วเราค่อยมาตั้งค่าในตัว โอ บี เอส กันนะครับ สามารถที่จะส่งสัญญาณภาพนะครับ แต่ว่าเสียงมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมแนะนำเรื่องของภาพดีกว่านะครับ ผมลองใช้อยู่ประมาณสัก สี่ห้า ชั่วโมง ก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ วิธีการเซตนะครับ นะครับ ทีนี้ก็จะมาทดสอบนะครับตัวการ์ดนะครับ วิดีโอ capture นะครับ ที่ใช้กับตัวกล้อง อันนี้เป็นแบบ ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี ธรรมดานะครับ ตัวนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ที่ผมซื้อมาใช้นะครับ วิธีการต่อนะครับ ไอ้ตัว เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ย เราต้องไปต่อกับตัวกล้องก่อนนะครับ ก็เสียบเข้าไปที่ตัวนี้เลยนะครับ พอได้เสร็จนะครับ แล้วก็เสียบเข้าช่อง ยู เอส บี ของตัวโน้ตบุ๊กนะครับ หรือตัว พี ซี พอเสียบเสร็จนะครับ เราจะมาตั้งค่ากล้องกันนะครับมาดูนะครับนะครับ ทีนี้วิธีตั้งเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ เราก็เข้าไปที่บวกตรงนี้นะครับใน โอ บี เอส นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Video Capture นะครับอพอได้เสร็จนะครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ทำการตั้งค่าไม่มีอะไรนะครับ แต่ที่เข้าไปอันนี้ผมใช้มาแล้ว มันจะเขียนว่า ยู เอส บี Video นะครับ เราก็เลือกนะครับ เลือกวิดีโอสิ่งที่เราต้องการนะครับ แล้วกดโอเค อันนี้ผมจะเปิดตามขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาพ เดี๋ยวผมจะเดินผ่านกล้องให้ดูนะครับ อ่ะนะครับ ก็ใช้ได้นะครับ ถ้าของใครจะทำ green screen นะครับ ใช้ โอ บี เอส ก็ได้ ก็คลิกขวาที่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็มาเลือกตัว Color Key นะครับ แล้วก็เปลี่ยน green screen ไว้ ให้มันลบสีเขียวออกนะครับ ทีนี้เราก็จะเป็น มีแต่คนอย่างเดียวนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ทั้งใน YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ ขอบคุณครับ
She's got a body like a coke. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.